ก่อนที่ผมจะเล่าว่าหนังเรื่องนี้มันเฮงซวยขนาดไหนอะนะ ผมขอสารภาพบาปตรงนี้ก่อนละกัน ถ้าเกิดว่าคุณคนไหนไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงแล้วได้ยินเสียงคนครวญครางจะเป็นจะตายเหมือนเปรตขอส่วนบุญในโรงหนัง ไอ้เฮียนั่นคือผมเองครับ ขอโทษจริงๆหนังแม่งห่วยสัสๆเลยโหยเฮียแค่คิดถึงหนังแม่งเสียงกูก็จะกลายเป็นแบบ Cannibal Corpse แล้วว่ะ เวลาผมจะเลือกดูหนังเหี้ยๆสักเรื่องหนึ่งเนี่ย ผมมักจะถามตัวเองเสมอเว้ยว่ากูรู้จักหนังเหี้ยๆอย่างนี้ได้ยังไงวะ มันก็ทำให้ผมนึกย้อนกลับไปเมื่อประมาณเดือนหรือ 2 เดือนก่อนที่หนังจะเข้าโรงเว้ย มันมีเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อเบนซ์แต่ตอนนี้ขออวยยศให้มันว่าเป็นไอ้เหี้ยเบนซ์แล้วกัน สัตว์เพื่อนกันไม่แนะนำอะไรเหี้ยๆอย่างนี้นะเว้ย เอาเป็นว่ามันก็ส่งตัวอย่างหนังเรื่องนี้มาให้ดู แล้วก็บอกว่าเอ้ยไอ้นัทมึงรู้จักหนังเรื่องนี้ปะวะ หนังแม่งมีสปอนเซอร์เป็นสถานพินิจเลยนะเว้ย มันต้องเป็นหนังแบบไหนวะที่สถานพินิจอยากจะสปอนเซอร์อะเอาจริงๆนะถ้าเกิดตอนนั้นกูตอบไปว่าไม่รู้มึงไปดูเอาเอง วันนี้ก็ไม่ต้องมาทรมานแล้วแท้ๆ แต่ผมเสือกตอบไปว่าเออกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ะไว้เดี๋ยวมันเข้าโรงแล้วไปดูให้ละกัน เท่านั้นละมึงแต่หนังเหี้ยนี่แม่งเข้าโรงมา แม่งทวงยิกจิกจะกับมาขอหมูกระทะแดก ก็เลยเอาวะไหนๆก็รับปากมันไปแล้ว ก็ไปดูแล้วกัน มันคงไม่แย่เท่า VIP หรอกมั้ง นึกย้อนกลับไปกูนี่มันโง่และ innocent จริงๆ แล้วหนังมันจะเหี้ยขนาดไหนกัน งั้นเรามากำตังให้พร้อม กำมือถือให้แน่น แล้วเข้าเกม RoV เกมมือถือแนว MOBA ที่เรารัก ที่ลบเท่าไหร่ก็ต้องกลับมาโหลดแม่งกลับมาทุกที ซึ่งคราวนี้ก็มาพร้อมกับฮีโร่ใหม่ ชื่อ Biron เด็กช่างกลหัวทอง ที่คุณจะหาได้ทั่วไปในวันสงกรานต์ที่มาพร้อมกับกระบองอันใหญ่กว่าตัว และ passive การชาร์จพลัง ที่ถ้าชาร์จพลังเต็มเมื่อไหร่ ความสามารถของ skill ก็จะเพิ่มมากขึ้นและแรงขึ้นด้วย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณอ้วนแค่ combo เดียว คุณก็สามารถตบหัวเข็มขัด และเสื้อช็อปฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้อย่างง่ายๆเลย ตัวละครโหดขนาดนี้ คุณอาจจะคิดว่าต้องจ่ายเป็นร้อยแน่ๆ แต่ไม่เลยครับ เพียงแค่คุณเข้าไปร่วมกิจกรรมนิดๆหน่อยๆ คุณสามารถรับตัวละครตัวนี้ได้ รวมทั้งกรอบแปลงใหม่ กรอบโปรไฟล์ใหม่ท่าเต้นใหม่ และอะไรก็ไม่รู้ที่ในบีฟไม่ได้เขียนกันแบบฟรีๆกันไปเลย คุณสามารถอัปเดต patch ใหม่ และเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 ตุลาคมได้เลยครับไปคิดถึงไหนแล้วนะอ๋อใช่กำลังกำตังไปซื้อตัวหนัง งั้นเรามาดู4ทรชนคนอันตรายกันเลยครับ เรามาเริ่มจากเนื้อเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้ก่อนเลยดีกว่า หนังเรื่องนี้มันจะเล่าย้อนไปเมื่อปี 2542 มันก็จะมีวัยรุ่น 4 คน ก็คือตู่ อ้น ป้อม แล้วก็กบ ซึ่งขอบอกตรงๆเลยเว้ย เดินออกมาจำไม่ได้เลยว่าตัวละครพวกนี้แม่งชื่อว่าอะไร ที่รู้เพราะ Google ดังนั้นเลยเว้ย ทั้ง 4 คนจู่ๆก็โดนป้ายยาว่าฆ่ามาเฟียคนหนึ่งเข้า ก็เลยต้องหนี แต่ในหนังแม่งทำตัวชิลสัสๆเลยนะ เอาเป็นว่าก็ใช้ชีวิตปกติแบบหลบหนีตำรวจแล้วกัน แล้วก็ต้องหาว่าใครเป็นตัวร้ายที่ป้ายสีพวกมัน พร้อมกับล้างความผิดของตัวเองด้วย แล้วตัวละคร 4 ตัวนี้จะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่ ใครคือฆาตกรตัวจริง ใครเป็นคนสั่งฆ่า ใครจะเป็นคนเปิดเดินออกจากโรงหนังเป็นคนแรก แล้วหนังจบคนจะเหลืออยู่ในโรงเท่าไหร่ คุณสามารถไปดูคนเดินออกจากโรงหนังได้ในเรื่อง4ทรชนคนอันตราย ได้ในโรงหนังใกล้บ้านคุณได้เลยครับ เรามาพูดถึงสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก่อนเลยดีกว่า ผมว่านักแสดงหลักของหนังเรื่องนี้แสดงออกมาได้ดีพอใช้ได้นะ ผมว่าเอ็มตามใจตุ๊ดก็แสดงออกมาได้ ตรงตามมาตรฐานของเขาอะถ้าเกิดว่าคุณเคยเห็นเขาแสดงหนังแสดงละครยังไง แสดงหนังเรื่องนี้เขาก็แสดงอย่างนั้นเลย ก็ตามมาตรฐานเขาอะนะ ส่วนดีจลาดผมว่าเขาก็แสดงออกมาไม่ได้แย่นะ ส่วนตัวผมคิดว่าเขา over acting ไปหน่อย แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายอะกายศิวกรผมว่าเขาแสดงออกมาใช้ได้เลยนะ น่าจะเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในหนังเรื่องนี้แล้วด้วยซ้ำส่วนพลนวัฒน์นี่ตอบยากหน่อยว่ะ คือเขาเป็นนักแสดงที่มีเสน่ห์นะ แข่งจ้องหน้ากันมีหวั่นไหวเสียวตูดกันบ้างอะแต่บทแม่ง cringe มากจนทำให้การแสดงเขาแม่งดูขนลุกไปเลยบางฉาก ส่วนนางเอกที่ผมว่าหนักอยู่นะ การแสดงอารมณ์เหมือนดูละครหลังข่าว ส่วนคนที่ผมคิดว่าแสดงดีที่สุดก็คือสายป่านที่แสดงเป็นนักข่าวเนี่ยแหละ ผมรู้สึกได้ถึงอารมณ์การแสดงจากตัวเขาที่สุดแล้ว ส่วนคนที่ผมไม่ชอบการแสดงเลยก็คือ เฮ้ยแม่งไม่อยากพูดเลย ก็คือคุณพ่อสุชาวอะคือเขาเล่นเป็นหัวหน้ามาเฟียที่รักลูกสาวมาก แต่ผมดูออกมาแล้วมันไม่เหมือนพ่อกับลูกอะแม่งเหมือนเสี่ยกับเมียน้อยมากกว่า แม่งมันไม่รู้ว่ะ พวกสายตาการกระทำคำพูดอะไรพวกเนี้ย มันไม่เหมือนพ่อทำกับลูกอะแต่โดยรวมแล้วการแสดงของหนังเรื่องนี้ผมคิดว่ามันก็พอใช้ได้อะนะ ซึ่งคุณคิดดูละกัน ถ้าแค่พอใช้ได้ผมยังเอามาเป็นข้อดีได้อะหนังมันต้องเหี้ยขนาดไหนอะอ่ะไม่ต้องพูดมากแล้ว ขอบ่นในสิ่งที่ผมไม่ชอบหน่อยละกัน ขอเริ่มจากตัวละครหลัก4ตัวเหี้ยนี่ก่อนเลย หนังแม่งเหมือนจะพยายามสร้าง character ให้4ตัวนี้แม่งมีเอกลักษณ์เว้ย แต่สุดท้ายแม่งไม่ได้ใช้เอกลักษณ์เหี้ยอะไรของพวกแม่งเลยแม้แต่อย่างเดียว เริ่มต้นมาไม่อยากแนะนำเว้ยว่าตัวละครตัวนี้มือไวล้วงกระเป๋าคนอื่นเก่ง ตัวละครตัวนี้โกงไพ่ชาวบ้านเก่ง ตัวละครตัวนี้ขับรถเก่ง ตัวละครตัวนี้สะเดาะกรรถเก่ง แต่หลังจากนั้นตัวละครพวกนี้แม่งไม่ได้ใช้ความสามารถที่หนังแม่งปูมาเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีฉากจกกระเป๋า ไม่มีฉากเข้าบ่อนโกงไพ่ ไม่มีฉากขโมยรถ ฉากขับรถหนีตำรวจไอตัวขับรถเก่งแม่งยังไม่ได้ขับเลยเว้ย สุดท้ายตัวละครพวกนี้แม่งกลายเป็นตัวละครธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าไอ้เฮียนี่แม่งเป็นนักเลง ไอ้เฮียนี่แม่งเป็นกระเทย ไอ้เฮียนี่แม่งเล่นไพ่ ไอ้เฮียนี่แม่งหล่อ แล้วพวกแม่งทุกคนรักเพื่อน จากตัวละครที่ดูมีเอกลักษณ์กลายเป็นเอกลักษณ์แม่งมีแค่บรรทัดเดียว ถูก downgrade ให้กลายเป็นตัวละครธรรมดาธรรมดาที่ไม่น่าสนใจเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วตัวละคร4ตัวนี้แม่งโดนบททำร้ายจนกลายเป็นโจรที่ห่วยสัสๆเลยเว้ยด้วย4ตัวนี้หนีตำรวจแล้วโคตรน่าหงุดหงิดเลยอะแม่งลงข่าวหน้าหนึ่งทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเว้ยว่าพวกแม่งเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายโดนตามล่าจากตำรวจใครเจอต้องรีบโทรแจ้งตำรวจนะแล้วพวกแม่งทำอะไรไปแดกข้าวในร้านอาหารเข้าวัดจีนเอาปืนจ่อหัวชาวบ้านไม่ปลอมตัวไม่ปิดบังใบหน้าไม่หลบหลบซ่อนๆทุกคนแต่งหล่อเหมือนจะไปเดินปารีสแฟชั่นวีคใส่เสื้อผ้าไม่ซ้ำกันสักวันทำตัว chill เหมือนมึงแม่งไม่ได้เป็นคนหนีคดีเหี้ยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวคนดูไม่สามารถเชื่อได้เลยว่าพวกนี้แม่งเป็นคนร้ายหนีคดีแล้วที่เหี้ยกว่าคือตำรวจก็จับพวกเหี้ยนี่ไม่ได้เว้ยซึ่งไอ้บทตำรวจนี่ก็โดนทำร้ายจนดูโง่เหี้ยๆดูกระจอกสัสๆเลยแม่งเริ่มโง่ตั้งแต่ต้นเลยเว้ยมาเฟียตายตำรวจสืบปากคำทุกคนแล้วแต่มีคนหนึ่งจู่ๆให้ปากคำแหวกกว่าชาวบ้านจู่ๆไอ้ตำรวจแม่งก็เชื่อไอ้เหี้ยนี่แล้วแทงว่าไอ้สี่ตัวนี้เป็นคนฆ่ามาเฟียเฉยเลยแถมแม่งไม่สืบเหี้ยเลยเลยแม้แต่อย่างเดียวคดีขยับได้เพราะนักข่าวเอาข่าวมาบอกไม่ก็มีคนมาโทรแจ้งถ้าไม่มีสองอย่างนี้คดีเหี้ยนี่แม่งไม่มีทางขยับจนน่าสงสัยเลยเว้ยว่าหนังเรื่องนี้มีตำรวจไว้ทำไมวะ ไม่ต้องใส่บทให้มันก็ได้ เอาเป็นตัวประกอบแบบไม่ต้องมีชื่อไม่ต้องมีหน้าก็ได้ เพราะต่อให้เอาดาราที่ดังที่สุดในไทยมา แต่ถ้าบทแม่งเป็นอย่างนี้นักแสดงแม่งก็ตายเป็นศพอยู่ดีอ่ะพอพูดถึงไอ้ตัวละคร4ตัวนี้แล้วเนี่ยไอ้4ตัวเหี้ยนี่แม่งรู้จักกันจากการที่แม่งเป็นเด็กในสถานพินิจเดียวกันแล้วหนีออกมาด้วยกันเว้ยแล้วมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งพยายามจะพูดขายสถานพินิจว่าเนี่ยที่นั่นน่ะดีนะถ้าเกิดพวกกูอยู่ต่อคงไม่ต้องมาเป็นโจรเป็นนักเลงเลยแบบนี้หรอกกูคงมีชีวิตที่ดีกว่านี้แน่ๆซึ่งมันจะมีน้ำหนักมากขึ้นอีกเยอะเลยเว้ยถ้าหนึ่งมึงไม่มีตัวละครที่แม่งโคตรหล่อโคตรรวยขนาดพวกกูที่ไม่เคยไปอยู่สถานพินิจพวกกูยังมีแบบแม่งไม่ได้อะกับ2พวกแม่งทุกตัวดูมีความสุขกับชีวิตตอนนี้มากจนคนดูแม่งไม่ได้รู้สึกเลยเว้ยว่าพวกมึงออกมาจากสถานพินิจแล้วเป็นเรื่องไม่ดีอะมันไม่มีฉากไหนเลยเว้ยที่พูดว่ากูไม่อยากเป็นขโมยไม่อยากเป็นโจรกูไม่น่าหนีมาแบบนี้เลยไม่มีสักฉากมีแต่สะใจว่ากูเป็นโจรสบายใจที่ได้เงินมาจากการขโมยหนังแม่งไม่ได้ให้เรารู้สึกเลยเว้ยว่าออกมาจากสถานพินิจพวกนี้แล้วแม่งลำบากอยู่ข้างในแล้วดีกว่าเลยเพราะผลลัพธ์ของการหนีออกมาของพวกแม่งคือพวกแม่งดูมีชีวิตมีความสุขกว่าพวกกูเยอะเลยการแต่งตัวและฉากของหนังเรื่องนี้มันก็แย่มากไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะตัวละครหลักทุกตัวแม่งหล่อและสวยเกินหน้าตาโจรไปเยอะมากแต่ผมหมายถึงพวกตัวประกอบครับอย่างที่ผมบอกไปตอนเนื้อเรื่องย่อว่าหนังเรื่องนี้แม่งเล่าย้อนไปเมื่อตอน 2542 แต่การแต่งตัวของตัวประกอบและฉากผมดูไม่ออกจริงๆว่านี่แม่งเมื่อ 20 ปีที่แล้วมีแค่ 2 อย่างไว้ที่ดูเก่าก็คือรถเก่ากับมือถือเก่าซึ่งก็มีคนจับโป๊ะได้อีกนะว่ามือถือที่แม่งใช้ก็ออกมาปี 2548 ที่เหลือไม่ว่าจะเป็นทรงผมการแต่งตัวบรรยากาศรอบๆเพลงที่ใช้เปิดสถานที่ดูไปแล้วไม่ได้รู้สึกเหมือนแม่งเก่าเหมือนเมื่อ 20 ปีที่แล้วเลยเว้นแต่หนังไม่จะบอกว่าประเทศไทยเราแม่งไม่ได้พัฒนามา 20 ปีแล้วนะส่วนเรื่องนี้แม่งก็น่าเบื่อมากคือผมสารภาพตรงนี้เลยจากตัวอย่างและตอนต้นเรื่องผมเข้าใจว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเซตตัวเองเป็นหนัง heist คล้ายๆกับ Ocean Eleven หรือ Now You See Me ที่รวมเอาโจรที่เก่งสัสๆมาทำภารกิจอะไรบางอย่างแต่ก็อย่างที่บอกอะหลังจากที่แม่งแนะนำตัวละครแม่งไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นเลยแม้แต่ฉากเดียวแล้วพวกแม่งทำอะไรส่วนใหญ่คือพวกแม่งคุยกันเว้ยคุยกันเยอะมากคุยกันเหมือนไม่มีเพื่อนคุยอะสำหรับหนังที่มีคำว่าทรชนกับอันตรายอยู่ในชื่อเรื่องหนังเหี้ยนี่มีฉากบูโคตรน้อยเลยขนาดฉากที่แม่งเอาปืนจ่อหัวคนอื่นแม่งยังคุยอย่างเดียวแล้วพูดถึงปืนหนังเหี้ยนี่แม่งมีปืนเหมือนมีของวิเศษอะวิธีแก้ปัญหาทุกอย่างของหนังเรื่องนี้คือเอาปืนชี้หน้าแก้แม่งได้ทุกอย่างถามว่าแม่งใช้วิธีแก้ปัญหานี้บ่อยขนาดไหนขนาดที่ว่าเราได้เห็นปืนบ่อยกว่าหน้านางเอกอีกอะส่วนฉากแอคชั่นแม่งก็ทำออกมาได้น่าอ้วกสุดๆเลยโดยเฉพาะฉากต่อสู้สุดท้ายกล้องแม่งสั่นอย่างกับตากล้องอยากเล่าไม่ก็เป็นพาร์กินสันแม่งสั่นจนดูไม่รู้เรื่องเลยเบื้องหลังก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรตรงนี้เลยเว้ย jump cut ก็เยอะจนฉากบูแม่งดูยากเหี้ยๆแล้วบางฉากแม่งถามจริงใส่มาทำไมวะ slow motion อะมันใส่มาแล้วไม่ได้ช่วยฉากนั้นแม่งดูมีความหมายมากขึ้นเลยเว้ยกูอยากใส่ตรงนี้อ่ะก็ใส่แม่งเลยละกันซึ่งผมว่าเบื้องหลังเนี่ยแหละที่ทำให้หนังเรื่องนี้แม่งเหี้ยจนน่าหงุดหงิดเลยเว้ยกูบอกตรงๆว่ากูนึกไม่ออกจริงๆว่ามันมีหนังเรื่องไหนที่มีการ edit หนังที่ห่วยเท่าหนังเรื่องนี้ไหมวะการลำดับภาพเพื่อเล่าเรื่องนี่แม่งห่วยเข้าขั้นสัตว์หมาเลยอะเป็นหนังที่ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่ากูดูไม่รู้เรื่องเลยหนังแม่งเล่าเนื้อเรื่องกระโดดไปกระโดดมาบ้างเกิดนอกกล่องบ้างจู่ๆก็เกิดขึ้นบ้าง กูบอกตรงๆว่ากูดู Inception แล้วกูไม่งงขนาดนี้อ่ะ งงไม่ตั้งแต่ต้นจนจบ การเดินเรื่องสเปะสปะไปหมด จนบางทีก็สงสัยเว้ยว่าอะไรมันตามยากกว่ากันวะ ระหว่างหนังเหี้ยเนี่ย กับตามประวิตรเข้ามาประชุมสภา แต่ความชิบหายที่สุดของแม่งคือเรื่องเสียง บางฉากเสียงคุยแม่งก็ดังไปบ้าง บางฉากก็เบาบ้าง เพลงประกอบบางฉากแม่งทำออกมาเป็นดีเจรถบัมเลย เพลงประกอบอย่างดัง แต่พอตัวละครแม่งพูด แม่งปรับเบา พอพูดเสร็จแม่งปรับมาดังใหม่ เพลงก็ใช้เพลง royalty free จนกูคิดว่ากูดู YouTube อยู่ เสียงประกอบต่อยกันแม่งก็ไม่ได้รู้สึกว่าต่อยกันหนักเลย เสียงแม่งเหมือนแมวอ้วกอะเสียงแบบแบะ แต่ที่หนักที่สุดคือ ambient กับ white noise รอบๆฉาก ที่แม่งไม่ตรงกันสักฉาก อธิบายอย่างนี้ครับ มันมีฉากฉากหนึ่งเว้ย พระเอกคุยกับตัวร้ายรอบๆตัวเอกเสียงจักจั่นแม่งดังลั่นเลยเว้ย แต่พอตัดไปที่หน้าตัวร้ายแม่งเสียงจักจั่นเบาลง แต่พอตัดไปที่หน้าพระเอกแม่งกลับมาดังลั่นอีกแล้วทำให้รู้เลยเว้ยว่าถ่ายคนละที่คนละเวลา จนคนดูแม่งไม่สามารถปะติดปะต่อกันได้เลยเว้ยว่าสองตัวนี้แม่งอยู่ในฉากเดียวกันน่ะ และแม่งไม่ได้เป็นแค่ฉากนี้นะ แม่งเป็นทั้งเรื่อง ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาเสียง ambient จริงๆมันง่ายมากเลยเว้ย เอาวิธีโบราณหน่อยก็ตัดเสียงออกแล้วก็เอามาพากย์ใหม่ แม่งก็ถ่ายใหม่ทั้งหมดในสตูดิโอเลยก็ได้ หรือถ้าอยากจะเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาเดี๋ยวนี้ AI ก็ตัดเสียงรบกวนได้แล้วด้วย แล้วแม่งทำไหมไม่ทำไม่เข้าใจมากผู้กำกับไม่ดูแลตอน post production หรือไงวะ ปล่อยออกมาเรื่อยๆให้คนรำคาญหูแบบนี้ทำให้ถ้าถามว่าผมจะให้คะแนนเรื่องนี้สักเท่าไหร่ดี ผมก็จะให้สัก 4จตุรเทพแต่มี 5 คนในคุโรมาตี้เต็มเกมจลาจลคนอันตรายแล้วกัน คืออ่านแค่ชื่อกับดูตอนต้นก็คิดว่าจะได้เห็นอะไรมันๆเท่ๆ แบบในหนัง The Bourne Identity นะ แต่สุดท้ายแล้วเสือกได้ความปัญญาอ่อนแบบคุโรมาตี้มาแทนเฉยเลย เอาจริงๆผมบ่นมาเยอะขนาดนี้ ผมยังนึกไม่ออกเลยเว้ยว่าหนังเรื่องนี้มันมีฉากไหน ส่วนไหนแม่งอันตรายบ้างวะ ความอันตรายเดียวของหนังเรื่องนี้คือความแย่ของหนัง ที่แม่งทำให้คนดูรู้สึกอยากจะเดินออกจากโรงตั้งแต่10 นาทีแรกของเรื่อง ตัวละครที่เดินออกจากโรงก็ลืมแล้วว่าแม่งชื่ออะไรบ้าง เนื้อเรื่องที่กูยอมแพ้ตั้งแต่ title ขึ้น การเดินเรื่องที่แม้แต่ไอน์สไตน์ยังตามไม่ทัน และที่สำคัญคือ post production ที่แม่งน่าหดหู่ยิ่งกว่า post apocalypse สิ่งที่พอเรียกได้ว่าดีได้ แม่งมีแค่อย่างเดียวคือการแสดง แต่แค่นั้นแม่งแบกความระยำตำบอนที่หนังเรื่องนี้แม่งทำพังอย่างย่อยยับแบบไม่มีชิ้นดีได้เลย ถ้าคุณคิดว่าชีวิตของคุณแม่งหมดหวังแล้วไร้ซึ่งทางเยียวยาแล้ว คุณลองมาดูหนังเรื่องนี้ดูครับ ชีวิตคุณจะดูมีแสงสว่างขึ้นทันทีเลย ถ้าคุณเห็นด้วยกับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ผมด้วยละกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นด้วย คิดว่าเขาพยายามทำหนังเรื่องนี้มาตั้งนาน ลงเงินไปตั้งเยอะ มึงมาพูดแบบนี้ได้ยังไง คนทำเสียใจแย่เลย งั้นลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกัน ว่าคุณไม่สงสารผมเหรอที่ผมต้องมานั่งดูหนังอย่างนี้เอาละผมไปแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปวางแผนก่อน ถ้าเรื่องนี้ลงสตรีมมิ่งเมื่อไหร่นะ จะหลอกให้ไอ้เฮียเบนซ์มาดูหนังเฮียนี้ได้เลย มึงอยากรู้มากใช่ไหมสัตว์ งั้นมึงมาดูกับกู ขอวางแผนเนียนๆกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย